เจอกันอีกครั้งเจอกันอีกแล้วนะครับที่สถานีรถไฟท่าฉางครับ
น้องนั่งถ่ายนี่ นั่งถ่ายสวยกว่า
ไม่เอาน้องๆนั่งอย่างนี้เลยวะ ที่สถานีรถไฟท่าช้างนะครับ ขบวนรถด่วนพิเศษดีเซลรางนั่งปรับอากาศชั้นสอง ขบวนที่สี่สิบสามนะครับกรุงเทพอภิวัตรปลายทางสถานีสุราษฎร์ธานี มาแล้ว อ่าติดพี่เขาด้วยครับ ขบวนสี่สิบสามนะฮะ